สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One One Do Series วันนี้ไอจะมาสปอยเรื่อง ถึงแม้ใจฉันรักเธอ แล้วใจเธอล่ะรักฉันบ้างไหม ไปลุ้นกันต่อเลยนะคะว่า ความสัมพันธ์ของซาคาเอะกับโซงะนั้นจะคืบหน้าไปได้มากขนาดไหน แต่ก็เช่นเคย ก่อนที่จะไปฟังสปอยกันนั้น อย่าลืมแวะกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ จากความเดิมในตอนที่แล้วหลังจากที่ซาคาเอะอาสาไปสอนโซงะคุงทำทาโกยากิที่บ้านทำให้พวกเขาได้สนิทสนมและใกล้ชิดกันมากขึ้น ความสัมพันธ์ก็ดำเนินไปในทิศทางที่ดี จนพวกเขาสามารถส่งข้อความพูดคุยกันได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ติดขัดเหมือนกับช่วงแรก ๆ อีกต่อไป โซงะที่เริ่มจะเปิดใจให้กับซาคาเอะเขาเลยเอ่ยปากชวนให้ซาคาเอะไปเที่ยวด้วยกันในวันหยุดที่จะถึงนี้ซาคาเอะเองก็ตอบตกลงทันทีเพราะคิดว่าการไปเที่ยวคราวนี้มันเหมือนกับการชวนไปเดทเลยนะสิ คิดว่าไม่น่าจะใช่นะหนุ่มซาคาเอะที่ไม่ค่อยจะตื่นเต้นกับการไปเที่ยวสักเท่าไหร่ เขาแค่ตื่นมาแต่งตัวแบบจัดเต็ม แล้วก็ออกมานั่งรอโซงะตั้งแต่ไก่โห่เพียงเท่านั้นเอง พอโซงะมาถึงเขาก็คาดหวังอย่างเต็มที่ว่าวันนี้จะต้องเป็นเดทสุดหวานแหววแน่ๆแต่ก็ต้อง shot feel สุด พอโซงะดันพาเขามาเข้าโรงเรียนสอนศิลปะทั้งๆที่เด็กเรียนกีฬาอย่างเขานั้น ไม่เคยจะอินเลยสักนิดแต่ทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อคนที่ชอบชวนมาแล้ว เขาก็ต้องทนทนวาดให้มันเสร็จไปก็แล้วกัน แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะต้องเอามาระบายกับเพื่อนสุดซี้เช่นเคย ว่างานอดิเรกของเขากับโซงะนั้น แตกต่างกันทุกอย่าง เพื่อนก็ทำหน้าเหม็นเบื่อรอบที่ล้านเก้าว่าทำไมตูต้องมานั่งฟังมันแพร่มอีกแล้วฟะเนี่ยด้วยความหมั่นไส้เขาเลยแซวซาคาเอะไปว่าคราวหน้านั้นโซงะคงจะต้องแอบทำเมนูอาคิโยในเครื่องทาโกยากิแน่ๆพอการทำแบบนั้นซากาเอะน่ะเกลียดมากแบบสุดๆซาคาเอะก็ don't care บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกเพื่อนเพราะสำหรับเครื่องทำทาโกยากิของโซงะกับเขานั้น มีความทรงจำที่แสนโรแมนติกมากมาย เขาจะเอามาทำมั่วๆแบบนั้นได้ยังไง แต่ก็ต้อง shot feel แบบแสนล้านโวลต์พอโซงะทำเมนูอาคิโยในเครื่องทาโกยากิจริงๆทำเอาซาคาเอะแทบอยากจะกรี๊ดและอยากจะด่าโซงะไปแรงๆสักหนึ่งรอบ แต่พอเห็นหน้าอันแสนจะใสซื่อของโซงะเขาก็ทำใจด่าไม่ลง เลยได้เปลี่ยนจากด่ามาเป็นชื่นชมแทนก็แล้วกัน เท่านั้นยังไม่พอโซงะยังชวนให้ซาคาเอะไปนิทรรศการศิลปะด้วยกันอีกซาคาเอะได้แต่พูดเอออตามน้ำไปทั้งๆที่ในใจนั้นอยากจะลงไปนอนแดดิ้นมันซะเดี๋ยวนั้นเลย ความวุ่นวายยังไม่หมดเพียงแค่นั้น พอคันดาจังที่แอบชอบซาคาเอะอยู่ เธอรีบรุกแบบจัดเต็ม โดยอาศัยตีซี้กับคานาเมะเพื่อนสนิทสุดซี้ปึกของซาคาเอะนั่นเอง คานาเมะได้แต่เซ็งขั้นสุดคิดในใจว่าตูอีกแล้วเหรอวะเนี่ยปากก็อยากจะบอกคันดาจังไปแทบตาย ว่าเพื่อนตูน่ะไม่ได้ชอบผู้หญิงโว้ยแต่ก็ทำไม่ได้ เลยได้แต่มาบอกกับเพื่อนซี้แทน ว่าตอนนี้น่ะคันดาจังตกหลุมรักเองแล้วนะเพื่อนซาคาเอะก็ don't care บอกว่าเขาจะจัดการเรื่องทุกอย่างนี้เอง ขอแค่คันดาจังมาพูดกับเขาตัวต่อตัว เขาจะเป็นคนบอกความจริงคันดาจังไปตรงๆ ว่าเขานั้นไม่ได้ชอบผู้หญิงนะจ๊ะ พอเรื่องเดียวที่เขาแคร์ในตอนนี้ก็คือการปรับตัวให้เข้ากันกับโซงะเพราะว่าแค่เริ่มงานอดิเรกก็ไม่ตรงกันซะแล้วทำเอาซาคาเอะคิดไม่ตก ไม่รู้จะทนฝืนไปได้นานสักแค่ไหน เพื่อนซี้อย่างคานาเมะได้แต่พูดเตือนว่าอย่าฝืนบังคับตัวเองมากเกินไป ให้คำนึงถึงความรู้สึกของตัวเองบ้าง ไม่อย่างนั้นได้จบลงซ้ำรอยแฟนเก่าแแน่ๆซาคาเอะได้ยินเลยทำให้เขานึกถึงมิสกิแฟนเก่าที่เลิกกันไปเขาไม่อยากให้ตัวเองกลับไปอยู่ในช่วงเวลานั้นอีกเขาเลยคิดเอาไว้แล้วว่าไม่ว่ายังไงเขาก็จะไม่คิดกับโซงะคุงในเชิงรักใคร่โดยเด็ดขาดจะขออยู่แค่ในฐานะ friend zone เพียงเท่านั้นส่วนทางฝั่งโซงะเขาได้หัวหน้ามาช่วยพูดเตือนสติเขาเอาไว้ว่าอาจมีคนบางประเภทที่ไม่เคยคิดถึงคนอื่นเลยว่าสะดวกใจไหมเอาแต่ยัดเยียดในสิ่งที่ตัวเองสะดวกใจอย่างเดียวถึงแม้ใบหน้าของอีกฝ่ายจะยิ้มแย้มแต่ภายในใจนั้นอาจจะห่างเหินกันมากขึ้นก็ได้โซงะคุงได้ยินก็ทำให้เขานึกถึงตัวเองทันทีที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาเอาแต่บังคับให้ซาคาเอะไปเที่ยวในที่ที่เขาชอบมาโดยตลอดเขาไม่เคยถามซาคาเอะเลยสักนิดว่าชอบหรืออยากไปในที่ที่เขาไปเที่ยวไหมโซงะเลยรีบส่งข้อความไปหาซาคาเอะเพื่อนัดให้ออกมาเล่นสควอชด้วยกันซาคาเอะเห็นข้อความก็ดีใจมากที่คราวนี้ก็ได้ไปทำกิจกรรมในสิ่งที่เขาชอบจริงๆสักทีซาคาเอะเตรียมตัวมาเล่นกีฬาอย่างเต็มที่ผิดกับโซงะที่ทักษะกีฬานั้นแทบจะติดลบทำเอาซาคาเอะถึงกับงงว่าถ้าโซงะเล่นสควอชไม่เก่งขนาดนี้ทำไมถึงต้องชวนเขาออกมาเล่นด้วยกันด้วยพอถึงช่วงพักเบรกซาคาเอะเลยถามโซงะไปตามตรงว่าทำไมถึงต้องฝืนมาเล่นในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดด้วยโซงะก็เล่าให้ซาคาเอะฟังว่าเขาได้หัวหน้ามาพูดเตือนสติเอาไว้เขาถึงได้รู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นเขาเห็นแก่ตัวมากจริงๆเขาขอโทษที่ทำตัวเหลิงเกินไปพอเขาเพิ่งได้เจอคนที่น่าไว้ใจในโอซาก้ามันเลยทำให้เขาอยากจะทำนู่นทำนี่ด้วยกันจนเผลอมองแต่ตัวเองฝ่ายเดียวทั้งๆที่ซาคาเอะคอยมอบรอยยิ้มให้เขามาโดยตลอดถ้าเขายังคงนิ่งเฉยแบบนี้ต่อไปเขากลัวว่าสักวันหนึ่งหัวใจของซาคาเอะจะต้องห่างเหินไปจากเขาแน่ๆซาคาเอะได้ยินก็ปลาบปลื้มใจสุดพร้อมย้ำอีกครั้งว่าหัวใจของเขาไม่มีวันห่างจากโซงะคุงอย่างแน่นอนและจากเหตุการณ์นี้ทำให้ซาคาเอะไม่สามารถโกหกหัวใจตัวเองได้อีกต่อไปเขาเลยรีบมาป่าวประกาศให้เพื่อนซีได้รู้เป็นคนแรกว่าเขานั้นได้ตกหลุมรักโซงะคุงผู้ใส่ซื่อคนนี้แบบ 100% คานาเมะได้ยินก็เอื้อมระอาเพราะว่าเองพูดแบบนี้มาหลายรอบจนตูขี้เกียจจะฟังแล้วนะเว้ยทนเอาหน่อยนะหนุ่มแต่ปัญหายังไม่จบเพียงแค่นี้เพราะยังเหลือคันดาจังที่ดูเหมือนว่าวันนี้จะได้เลิกสารภาพรักกับซาคาเอะเข้าซะแล้วซาคาเอะได้ยินก็อึ้งแดกไปเลยไม่คิดว่าจู่ๆคันดาจังจะมาสารภาพรักกับเขาอย่างกระทันหันอย่างนี้แต่ในเมื่อเธอกล้าที่จะพูดออกมาแล้วตัวเขาเองก็ต้องกล้าพูดออกไปเหมือนกันว่าตอนนี้เขามีคนที่ชอบอยู่แล้วคันดาจังได้ยินแทนที่จะเศร้าแต่เธอกลับมีแรงฮึดสู้มากกว่าเดิมซะอีกเธอพยายามจี้จุดถามซาคาเอะให้ได้ว่าเธอแพ้คนคนนี้ที่ตรงไหนกันแน่จี้ไปจี้มาก็โป๊แตกรู้จนได้ว่าซาคาเอะนั้นแอบชอบโซงะคุงอยู่นั่นเองและในจังหวะนั้นเองที่คานาเมะเพื่อนสุดซี้ปึ้กได้เข้ามาหาซาคาเอะที่ร้านพอดีทำให้พวกเขาทั้ง3คนได้ขึ้นมารวมก๊วนกันบนห้องของซาคาเอะโดยที่ไม่ได้นัดหมายคันดาจังที่เพิ่งอกหักมาหมาดๆในเมื่อตัวเธอไม่สมหวังเธอก็อยากให้คนที่เธอชอบนั้นมีความสุขแทนเธอเลยอยากจะสนับสนุนให้ซาคาเอะสารภาพรักกับโซงะคุงไปซะเรื่องราวทุกอย่างนั้นจะได้ง่ายขึ้นแต่คานาเมะรีบแย้งขึ้นมาซะก่อนบอกว่าการบอกชอบออกไปอาจจะทำให้เรื่องยุ่งยากมากกว่าเดิมก็ได้เพราะเราไม่รู้ว่าโซงะคุงจะรู้สึกแบบเดียวกันกับซาคาเอะหรือเปล่าเขาเลยอยากทำให้ทั้งสองคนนี้ย่นระยะห่างจากกันมากกว่าเดิมซะก่อนก็ดี คันดาจังได้ยินก็รีบบอกข้อมูลสำคัญทันที ว่าอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเกิดของโซงะคุงแล้ว ถ้าซาคาเอะอยากจะย่นระยะความสัมพันธ์จริงๆ เธอขออาสาเป็นคนช่วยจัดปาร์ตี้เซอร์ไพรส์วันเกิดให้โซงะคุงเองซาคาเอะก็รู้สึกเกรงใจคันดาจังแบบสุดๆ แต่พอเห็นความมุ่งมั่นที่อยากจะช่วยแล้ว เขาเลยไม่กล้าที่จะขัด ในเมื่อคันดาจังตั้งใจจะช่วยเขาขนาดนี้แล้วแล้วก็ ตัวเขาเองก็ต้องพยายามเดินหน้าเหมือนกัน เขาเลยกั้นใจส่งข้อความไปถามว่าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้โซงะคุงมีนัดแล้วหรือเปล่า โชคยังดีที่โซงะคุงไม่ติดนัดใครพอดีซาคาเอะเลยสามารถเตรียมแผนเซอร์ไพรส์วันเกิดได้อย่างราบรื่น โดยมีแม่ทัพนำทีมอย่างคันดาจังที่เข้ามาช่วยซาคาเอะวางแผนจัดปาร์ตี้อย่างเต็มที่ จนทำให้ซาคาเอะสามารถเตรียมแผนการเดท เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เตรียมแผนการเที่ยวในวันเกิดได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ในใจลึกๆซาคาเอะยังคงรู้สึกผิดกับคันดาจังอยู่เพราะเขาเพิ่งหักอกคันดาจังไปแท้ๆแต่ตัวเขากลับขอให้คันดาจังช่วยจีบโซงะซึ่งงั้น มันเลยทำให้ซาคาเอะคิดย้อนไปถึงมิสกิแฟนเก่า ที่ตอนนั้นเขาก็ถูกมิสกิหลอกเอาความจริงใจไป และสุดท้ายก็ถูกทิ้งอย่างไม่ใยดีเหมือนกัน เขารู้สึกว่าตอนนี้ตัวเขากำลังทำแบบเดียวกันกับมิสกิอยู่ ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกแย่มากๆ คานาเมะพอได้ยินก็รีบแย้งบอกว่าเองน่ะคิดแบบนั้นมันก็มั่นหน้าเกินไปแล้วนะเพื่อน พอถึงแม้คันดาจังจะอกหัก แต่ก็ไม่ใช่ว่าเธอจะต้องจมปักอยู่ที่เดิม เพราะตอนนี้เธอสามารถ move on ไปได้แล้ว ต้องขอบคุณเธอด้วยซ้ำที่คันดาจังน่ะเข้มแข็งมากขนาดนี้นะเพื่อนซาคาเอะได้ยินคำแนะนำจากคานาเมะเขาก็รู้สึกสบายใจขึ้น ที่อย่างน้อยตัวเองก็ไม่ใช่คนที่เห็นแก่ตัวมากขนาดนั้นซาคาเอะเลยมีแรงมุ่งหน้าไปหาโซงะคุงอย่างเต็มที่ ส่วนคันดาจังผู้ช่วยมือโปรก็สามารถจัดเตรียมสถานที่เซอร์ไพรส์วันเกิดได้อย่าง perfect ซาคาเอะที่ไม่อยากมองข้ามความพยายามของคันดาจัง เขาเลยอยากชวนให้คันดาจังมาร่วมปาร์ตี้วันเกิดในคืนนี้ด้วยกัน คันดาจังเองก็ตอบตกลง แต่เธอจะขออยู่แค่ช่วงแรกเท่านั้น พอช่วงสุดท้ายของงาน เธอจะปล่อยให้ซาคาเอะได้อยู่กับโซงะตามลำพัง พอทั้งสองคนจะได้ย่นระยะห่างระหว่างกันมากขึ้น และแล้วก็มาถึงวันเกิดของโซงะคุงซาคาเอะพาโซงะมาทำงานเครื่องหนังทำมือ ที่โซงะคุงอยากทำมานานแล้ว โซงะคุงรู้สึกสนุกสนานและมีความสุขมากซากาเอะเห็นก็ดีใจที่แผนของเขาเริ่มต้นได้ดีเยี่ยม ต่อจากนั้นซากาเอะก็พาโซงะคุงไปฟังคอนเสิร์ตดนตรีคลาสสิกต่อทำเอาโซงะคุงปลื้มใจกับทริปเที่ยวในวันนี้มาก เพราะมันโดนใจเขาสุดๆ ทุกๆ อย่างเหมือนกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี แต่ในขณะที่ซากาเอะกำลังชวนโซงะคุงไปปาร์ตี้ที่ร้านของเขานั้น จู่ๆหัวหน้าของโซงะคุงก็โผล่เข้ามาขัดซะก่อนทำให้แผนของซาคาเอะล่มไปหมด จนต้องส่งข้อความไปขอความช่วยเหลือจากคันดาจัง ว่าตอนนี้เขากำลังถูกหัวหน้าของโซงะจับตัวเอาไว้อยู่ คันดาจังคนจริงไม่รอช้า รีบมุ่งหน้าไปหาซาคาเอะทันที เธอพยายามเข้าไปแยกตัวของหัวหน้ามาให้ได้ แต่หัวหน้าก็ดื้อเหลือเกิน ไม่ยอมไปกับเธอง่ายๆ แถมโซงะเองก็ทำท่าเหมือนจะไปกับหัวหน้าอีกด้วยทำเอาคันดาจังฟิวขาด จนเผลอตบหน้าโซงะไปเต็มๆแรงทำเอาทุกคนอึ้งไปตามๆกัน เท่านั้นยังไม่พอ คันดาจังยังด่ากราดใส่โซงะอย่างเต็มที่ว่าโซงะไม่เคยใส่ใจซาคาเอะบ้างเลย ทั้งๆที่ซาคาเอะตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ แต่โซงะคนโง่กลับไม่เข้าใจอะไรสักอย่างซากาเอะเห็นท่าจะไม่ดีซะแล้ว เขาเลยรีบเข้าไปห้ามคันดาจังเอาไว้ พร้อมกับพาตัวออกมาทันที ส่วนโซงะที่จู่ๆก็โดนตบก็งงไปเลยสิจ๊ะ เพราะเขายังไม่เข้าใจว่าตัวเองนั้นถูกตบเพราะอะไร โอ้ยหัวจะปวด ทางฝั่งซาคาเอะก็พาคันดาจังกลับมาที่ร้านพอแผนทุกอย่างนั้นพังหมดแล้ว ทั้งสองคนก็ต้องมาอยู่ทานข้าวด้วยกันอย่างหงอยเหงา คันดาจังรู้สึกผิดมาก เพราะเธอโมโหเลยทำให้แผนทุกอย่างพังหมด แต่เธอทนไม่ได้จริงๆ ที่ความรู้สึกของซาคาเอะนั้นส่งไปไม่ถึงโซงะคุงสักทีซาคาเอะที่เห็นคันดาจังรู้สึกเจ็บปวดแทนเขา เขาคิดว่าตัวเองต้องตัดสินใจทำเรื่องทุกอย่างให้มันกระจ่างจริงๆสักทีซาคาเอะเลยมุ่งหน้าไปเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับโซงะคุงถึงที่ห้อง โซงะคุงที่เห็นเค้กวันเกิดก็ดีใจมาก ไม่คิดว่าซาคาเอะจะรู้วันเกิดของเขาด้วย และยิ่งมารู้ว่าวันนี้ซาคาเอะเตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เขาอีกหลายอย่าง เขารู้สึกผิดมากจนต้องรีบบอกขอโทษซาคาเอะเองก็ไม่ได้ติดใจโกรธอะไร เขากลับดีใจด้วยซ้ำที่ดูเหมือนว่าโซงะคุงจะชอบเค้กที่เขาทำมา ในเมื่อโอกาสมาแล้วซาคาเอะเลยรีบพูดสารภาพความรู้สึกทุกอย่างกับโซงะคุงไปตรงๆ ว่าเขานั้นได้หลงรักโซงะคุงเข้าซะแล้ว แต่โซงะกลับไม่เชื่อ คิดว่าซาคาเอะนั้นแค่ล้อเล่นซาคาเอะเลยรีบเอามือของโซงะไปแตะที่หัวใจของเขา เพื่อให้ได้รู้ว่าตอนนี้ใจของเขานั้นเต้นแรงมากขนาดไหน โซงะคนซื่อพอถูกสารภาพรักแบบจังๆก็ถึงกับไปไม่เป็น เขาไม่รู้ว่าต้องตอบรับความรู้สึกของซาคาเอะยังไงดี แต่เขารับปากว่าจะเก็บเรื่องนี้เอาไปคิดให้ดีอย่างแน่นอน แต่ในจังหวะนั้นเองที่อดีตภรรยาของโซงะคุงโทรเข้ามาหาเขาพอดี โซงะคุงเลิ่กลั่กไม่ไหว พอยังไม่ทันได้เคลียร์เรื่องสารภาพรัก ก็มีเรื่องภรรยาเก่าเข้ามาขัดก่อนซะแล้ว หนึ่งวันพันเหตุการณ์ไม่เกินจริง และความวุ่นวายยังไม่จบเพียงแค่นั้น เพราะจู่ๆมิสกิแฟนเก่าของซาคาเอะก็โผล่มาหาถึงที่ร้านทำเอาซาคาเอะปรี๊ดแตกที่จู่ๆคิดจะไปก็ไปคิดจะมาก็มา ทั้งๆที่เมื่อก่อนเป็นคนทิ้งเขาไปแท้ๆแต่ยังมีหน้ากลับมาหาเขาหน้าตาเฉยอีก มิสกิก็ยังตื้อไม่เลิกพยายามเข้ามาวอแวไม่หยุดจนซาคาเอะทนไม่ไหวต้องรีบเดินหนีออกจากร้านไปเป็นจังหวะเดียวกันกับที่โซงะคุงออกมาปรึกษาเรื่องซาคาเอะกับคันดะจังพอดีทำให้ทั้งคู่เห็นซาคาเอะกำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับผู้ชายหัวทองคนหนึ่งอยู่โซงะคุงอาการหึงออกโดยที่ไม่รู้ตัว ยิ่งพอได้ยินคันดาจังโทรไปหาคานาเมะว่าตอนนี้ซาคาเอะกำลังอยู่กับผู้ชายคนอื่นอยู่ มันก็ยิ่งไปตอกย้ำทำให้โซงะคุงหึงหนักมากกว่าเดิมไปอีก คานาเมะเลยต้องรีบแจ้งไปบอกซาคาเอะทันที ว่าคุณเพื่อนน่ะโป๊ะแตกถูกเห็นตอนอยู่กับแฟนเก่าแล้วนะจ๊ะซาคาเอะพอได้ยินก็แทบจะเป็นลมพอที่ทางมีตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ทำไมต้องมาเจอจังหวะนั้นพอดีฟะเนี่ยแต่ดวงซวยของซาคาเอะยังไม่จบพอมิสกิตามติดยิ่งกว่าปิง ขนาดหลบมาที่ห้องซาวน่าแล้วก็ยังมาเจอกันอีกทำเอาซาคาเอะกับคานาเมะแทบจะกรี๊ดที่ไอ้บ้าคนนี้มันตื้อไม่เลิกเลยโว้ยนอกจากจะตื้อเก่งแล้ว skill การแสดงของมิสกิก็ไม่ธรรมดาชนิดที่ว่ารางวัลออสการ์จะต้องเข้าแล้วล่ะพอแสดงเนียนได้เหลือเกินจนซาคาเอะตกหลุมพรางยอมให้มิสกิอยู่ที่ร้านชั่วคราวจนได้ มิสกิที่หลอกล่อซาคาเอะจนสำเร็จทำให้เขาสามารถแทรกซึมเข้ามาช่วยงานในร้านได้อย่างลื่นไหล และก็ทำให้โซงะเข้าใจผิดอย่างจังที่เห็นแฟนเก่ามาอยู่กับซาคาเอะอีกแล้วซาคาเอะแทบอยากจะร้องไห้เพราะผมไม่ได้ตั้งใจนะครับเขามาของเขาเองเชื่อผมเถอะโซงะคงถึงกับเก็บเอาไปคิดมาก คิดว่าซาคาเอะกับแฟนเก่านั้นจะต้องแอบแซบกันอยู่แน่ๆเพียงแค่คิดเขาก็เริ่มจะทนเอาไม่ไหวแล้ว แต่ความเป็นจริงนั้นไม่ใช่เลยจ้า
พอทั้งคู่นั้นได้เปิดศึกสงครามหมอนแย่งชิงอาณาเขตฟูกนอนกันไปมาจนซาคาเอะปรี๊ดแตกทนไม่ไหวแล้วเว้ยขอแยกตัวไปนอนที่เน็ตคาเฟ่เองก็ได้ฟ้าโถชีวิตช่างน่าสงสารส่วนทางด้านโซงะคุงก็ยังคงคิดมากเรื่องของแฟนเก่าซาคาเอะไม่เลิกจนคันดะจังเข้ามาเตือนสติว่าอย่ากักคำตอบอีกเลยรู้สึกยังไงก็บอกกับซาคาเอะไปตรงๆเถอะไม่งั้นได้โดนแฟนเก่าฆ่าไปกินก่อนแน่ๆโซงะคุงก็รีบแถอธิบายให้คันดะจังฟังว่าไม่คิดที่จะกักคำตอบเขาแค่ติดปัญหาตรงที่ตัวเขาไม่ได้จะอยู่ที่โอซาก้าตลอดไปเพราะ1 ปีต่อจากนี้เขาจะต้องกลับไปทำงานที่สาขาใหญ่ในโตเกียวแล้วคันดะจังได้ยินก็ตกใจพร้อมแนะนำว่าให้ลองคุยกับโซงะไปตรงๆโซงะได้รับคำแนะนำมาจากคันดะจังเขาคิดว่าควรจะต้องบอกกับซาคาเอะอย่างที่คันดะจังพูดจริงๆด้วยโซงะคุงเลยตัดสินใจไปหาซาคาเอะที่ร้านเพื่อบอกความจริงเรื่องนี้ทันทีและจังหวะนรกก็เกิดอีกแล้วพอโซงะคุงมาเห็นซาคาเอะอยู่กับมิสกิในท่วงท่าที่เหมือนกำลังจะจูบกันอยู่พอดีโซงะคุงตกใจหนักมากรีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วซาคาเอะที่เห็นก็รีบวิ่งตามไปทันทีวิ่งตามกันไปกันมาจนในที่สุดโซงะคุงก็มาหยุดที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งพร้อมบอกว่าเขาไม่พอใจสุดๆที่เห็นมิสกิมาสัมผัสใบหน้าของซาคาเอะแบบนั้นถ้าเขามาช้ามากกว่านี้แล้วก็ทั้งคู่คงจูบกันไปแล้วแน่ๆละสินะซาคาเอะได้ยินก็รีบปฏิเสธบอกว่าเขาไม่ได้จะทำแบบนั้นสักหน่อยและไหนๆก็จะเคลียร์กันแล้วเขาขอถามหน่อยเหอะว่าคนที่ชื่อซาไอโกะที่โทรมาหาโซงะคุงในคืนนั้นน่ะคือใครกันแน่โซงะคุงก็รีบอธิบายว่าซาไอโกะคืออดีตภรรยาที่โทรมาถามเรื่องเพื่อนร่วมงานที่โตเกียวเพราะดูเหมือนเธอกำลังสนใจผู้ชายคนนี้อยู่เธอเลยโทรมาปรึกษาเรื่องนี้แค่นั้นเองซาคาเอะพอได้ยินความจริงก็ยิ้มกริ่มที่ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาหึงกันไปกันมาแทบจะเหมือนคนเป็นแฟนกันอยู่แล้วเพราะการทำแบบนี้มันก็สรุปได้ว่าโซงะคุงเองก็ชอบเขาเหมือนกันนะสิโซงะคุงพอได้ยินก็ตัดสินใจว่าจะพูดเรื่องกลับไปที่โตเกียวกับซาคาเอะก่อนที่เขาจะสารภาพรักไปแต่ซาคาเอะรอไม่ไหวอีกต่อไปแล้วเขารีบเข้าไปใกล้ๆกับโซงะพร้อมกับบอกว่าจูบน่ะเขาจะทำกับคนที่ชอบเท่านั้นพูดจบก็เข้าไปจูบกับโซงะคุงทันทีเขาค่อยๆจูบโซงะคุงอย่างช้าๆเพราะไม่อยากทำให้เจ้านุ่มนิ่มของเขาต้องตกใจจนหนีไปซะก่อนจากนั้นทั้งสองคนค่อยๆผละออกจากกันอย่างช้าๆโซงะคุงที่ถูกจูบแล้วทำให้เขามั่นใจในความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นว่าเขานั้นคงเผลอชอบซาคาเอะคุงเข้าอย่างจังซะแล้วแต่มันติดปัญหาอยู่ที่เขานั้นต้องกลับไปอยู่ที่โตเกียวทำให้โซงะไม่กล้าที่จะเริ่มความสัมพันธ์นี้จนกว่าเขาจะเคลียร์เรื่องราวทุกอย่างเรียบร้อยโซงะคุงเลยขอเวลาซาคาเอะช่วยรอเขาอีกสักหน่อยเขาสัญญาว่าจะไม่หนีซาคาเอะไปอย่างแน่นอนซาคาเอะเองก็เข้าใจดีบอกว่าเขารอได้แต่ก็ไม่ลืมย้ำกับโซงะคุงไปว่าคนโอซาก้าน่ะใจร้อนเพราะงั้นปล่อยให้รอนานๆคงไม่ได้หรอกนะครับหลังจากซาคาเอะเคลียร์ความเข้าใจผิดกับโซงะคุงได้แล้วก็ถึงเวลาที่มาเคลียร์กับแฟนเก่าอย่างมิสกิต่อมิสกิที่เห็นว่าซาคาเอะมีคนที่ชอบแล้วเขาเลยตัดสินใจยอมถอยออกมาและก็ถือว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนจบลงไปได้ด้วยดีทุกๆอย่างมันกำลังจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่จู่ๆร้านของซาคาเอะก็เจอวิกฤตเข้าอย่างจังเพราะดันมีร้านคู่แข่งมาเปิดใหม่ใกล้ๆทำให้บรรดาลูกค้าขาประจำพากันไปเข้าร้านใหม่กันหมดโซงะคุงเลยอยากจะช่วยร้านของซาคาเอะให้ได้เขาเลยวางแผนจะถ่ายอาหารของซาคาเอะลงโซเชียลเพื่อช่วยเพิ่มฐานลูกค้าให้กว้างขวางมากขึ้นโดยเริ่มจากการถ่าย vlog การทำอาหารของซาคาเอะพอคิดว่าจะต้องเรียกลูกค้าได้เยอะขึ้นแน่ๆตอนแรกซาคาเอะก็ไม่เห็นด้วยแต่พอเห็นโซงะคุงมุ่งมั่นมากเขาเลยไม่อยากจะขัดเลยปล่อยไหลตามน้ำไป
ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังตั้งใจถ่าย vlog กันอยู่นั้น จู่ๆรุ่นน้องที่บริษัทก็โทรมาตามให้โซงะกลับไปแก้งานด่วน โซงะเลยต้องรีบแจ้นกลับไปทำงานต่อทำให้แผนช่วยซาคาเอะล่มไม่เป็นท่าซาคาเอะก็ได้แต่แอบเซ็งอยู่คนเดียวเพราะถึงจะรู้ว่าโซงะคงไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ แต่มันก็อดไม่ได้ที่เขาจะรู้สึกน้อยใจอยู่นิดๆและในขณะที่ซาคาเอะกำลังหงอยๆอยู่นั้น จู่ๆมิสกิก็โผล่แวบมาหาอีกแล้วพอเขาได้ยินมาจากคานาเมะว่าตอนนี้ซาคาเอะกำลังเครียดเรื่องของร้านอยู่ เขาเลยอยากช่วยให้ซาคาเอะหายเครียด เลยพามาผ่อนคลายที่คาเฟ่ที่เขากำลังทำงานอยู่ มิสกิที่เห็นว่าซาคาเอะแก้ปัญหานี้อยู่คนเดียว เขาเลยเผลอพูดแขวะโซงะคุงไป ว่าทำไมคนเป็นว่าที่แฟนอย่างโซงะถึงปล่อยให้ซาคาเอะเผชิญปัญหาอยู่คนเดียวแบบนี้ซาคาเอะพอได้ยินมิสกิต่อว่าโซงะคุงเขารู้สึกไม่พอใจมาก เลยเผลอตวาดใส่มิสกิไปว่าไม่ใช่เรื่องของนายสักหน่อยอย่ามายุ่งจะได้ไหม ซึ่งหลังจากต่อว่ามิสกิไปคราวนั้นซาคาเอะก็ไม่ได้เจอมิสกิอีกเลย แต่กลับแปลกที่ลูกค้ากลับมาเข้าร้านเขาเยอะเหมือนเมื่อก่อนอีกครั้งซาคาเอะคิดว่าคงเป็นเพราะร้านเปิดใหม่หมดโปรลดราคาแล้วแน่ๆถึงทำให้ลูกค้ากลับมาที่ร้านได้ แต่มันไม่ใช่เหตุผลนั้นทั้งหมดพอถึงแม้จะกลับมาเพราะหมดโปรก็จริง แต่ถ้ามิสกิไม่มาขอร้องลูกค้าเก่าๆให้กลับมาเข้าร้านของซาคาเอะแล้วก็ พวกเขาก็คงยังไม่กลับมาเข้าร้านได้เร็วขนาดนี้หรอก พอซาคาเอะได้รู้ความจริงจากลูกค้า เขารู้สึกสับสนไปหมด ไม่เข้าใจว่ามิสกิทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันแน่และจากเหตุการณ์นี้มันเลยทำให้ซาคาเอะนึกย้อนไปถึงตอนที่เขาเจอมิสกิครั้งแรก ตอนนั้นมิสกิกำลังทะเลาะกับแฟนอยู่ซาคาเอะที่เห็นว่ามิสกิกำลังถูกทำร้ายร่างกายเลยเข้าไปช่วย เลยเป็นเหตุทำให้ทั้งสองคนได้รู้จักกัน และพอช่วงนี้ซาคาเอะเพิ่งรับช่วงต่อร้านจากคุณแม่ได้ไม่นานทำให้ฝีมือการทำอาหารของเขายังไม่คงที่ มิสกิที่ไม่มีที่ไปพอดี เขาเลยอาสาเป็นคนช่วยชิมอาหารให้ซาคาเอะและกับการให้เขาได้อยู่ที่บ้านของซาคาเอะชั่วคราว และพอมีมิสกิคอยช่วยชิมอาหารอยู่เป็นประจำทำให้ซาคาเอะพัฒนาฝีมือการทำอาหารได้ดีมากขึ้น จนสามารถรักษาร้านของคุณแม่ได้สำเร็จ ซึ่งเหมือนกับตอนนี้ที่มิสกิก็ช่วยร้านของคุณแม่เขาได้อีกครั้งแล้ว ในขณะที่ซาคาเอะกำลังครุ่นคิดถึงความหลังอยู่นั้น ก็มีคนโทรเข้ามาหาเขาพอดีทำให้ซาคาเอะได้สติรีบกดรับสาย และก็รู้ว่าคนที่โทรมาหาเขาก็คือโซงะคุงนั่นเอง โซงะคุงที่รู้สึกผิดกับเรื่องเมื่อคราวก่อน เพราะเขาไม่ได้ช่วยอะไรซาคาเอะเลยสักอย่าง เขาเลยอยากขอชดเชย ด้วยการชวนซาคาเอะไปดินเนอร์ด้วยกัน ซาคาเอะก็ตอบตกลง เพราะเขาก็คิดถึงโซงะคุงมาหลายวันแล้ว โซงะคุงเองก็เช่นเดียวกัน ด้วยความคิดถึงอยากจะไปเจอหน้าซาคาเอะให้ได้ ถึงแม้จะงานยุ่งมากแค่ไหน เขาก็จะรีบเร่งทำงานให้เสร็จให้เร็วที่สุด โซงะคุงที่อดทนทำงานทุกอย่างให้เสร็จเร็วกว่ากำหนดทำให้วันนี้เขาสามารถเลิกงานไปหาซาคาเอะได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้ แต่นางรุ่นน้องตัวดีดันเผลอทำงานผิดพลาดทำให้โซงะคุงต้องซวยหนักติดร่างแหมาแก้งานให้จนได้ โซงะคุงต้องก้ำกลืนฝืนใจโทรไปยกเลิกนัดกับซาคาเอะพร้อมบอกขอโทษที่ไปหาไม่ได้แล้ว ด้านซาคาเอะเองก็เข้าใจดีว่าโซงะคุงคงจะงานยุ่งจริง ๆ แต่ในใจลึกๆเขาก็แอบเศร้า ที่วันนี้เขาก็ถูกเทเหมือนเดิมอีกแล้ว เป็นจังหวะเดียวกันกับที่มิสกิแวบมาหาที่ร้านพอดีพอมิสกิได้ยินมาจากคานาเมะว่า
วันนี้ซาคาเอะจะไปเดทกับโซงะคุง เขาเลยตั้งใจจะมาแซวสักหน่อย แต่พอเห็นสีหน้าผิดหวังของซาคาเอะเขารู้ได้ในทันทีว่าวันนี้ซาคาเอะถูกเทอีกแล้วแน่ๆ มิสกิเห็นก็รู้สึกทนไม่ได้เพราะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแค่แฟนเก่า แต่เขาก็อยากให้คนดีๆอย่างซาคาเอะนั้นมีความสุขจากใจจริง ถ้าคนใหม่ทำให้ซาคาเอะมีความสุขไม่ได้ เขานี่แหละที่จะเป็นคนทำให้ซาคาเอะมีความสุขเอง เพราะเขานั้นรู้จักซาคาเอะดีที่สุดยังไงล่ะ มิสกิไม่อยากปล่อยซาคาเอะไปง่ายๆอีกแล้ว เขาเลยถือโอกาสเข้าไปใกล้ๆ และทำท่าเหมือนจะจูบ อ้าวแล้วก็จบตอนพอดี เอาล่ะ ไปลุ้นกันในตอนต่อไปนะคะว่ามิสกิจะทำให้ถ่านไฟเก่าลุกพึบพับขึ้นมาได้ไหม แล้วทางด้านโซงะคุงเขาจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับซาคาเอะต่อไปได้หรือเปล่า ไปติดตามรักสามเศร้า เราสามคนกันต่อได้ในตอนต่อไปในคลิปหน้านะจ๊ะ เย้จบกันไปแล้วจ้ากับตอนที่ 3-6 หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับการฟังสปอยกันนะคะ ส่วนตอนต่อไปอาจจะมาช้าสักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ไอติดภารกิจส่วนตัว ช่วยอดใจรอกันสักนิดนึงนะคะ แต่อย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหนนะ ส่วนสำหรับวันนี้นั้นไอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกไลค์และทุกคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจมาให้ไอเสมอนะ รักเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ บ๊ายบาย